ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็
무슨 영화요? 우리 솔직히 진짜 좋았던 맞으세요?
อยู่กับข้าวเล่มเมเจอร์บ่นะนี่
그러니까 천구백구십구 년
หาอะไรเอาเล่มเมเจอร์บ่ครับ
말이잖아.
မွဲဖလိုလဲဘူးအဲဘေယံယလောဖလုံးမအေယတာတီဖာယောအေမွဲမ
เปิดแต่ตาชาเลยนะชาว่ะกูอย่าเสียผมเนี่ยในงอกแต่งอ่ะทุ่งน่ะเสียเปี้ยงอะไรอย่าเผยนะดาที่นะพุงอย่าเผยนะพุงอย่าเผยตาเท้านะมาล้อมเนี่ยนะรอดาตาชาตาชา